สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพลอยปฏิพัทธ์ออโต้นะคะ อ่า นี่เลย รถเพิ่งเข้ามาเลยค่ะ รถ ห้า ที่นั่ง เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะลูกค้า คันนี้ TOYOTA AVANZA นะคะ เครื่อง พันห้า ตัว E ปี สองพันสิบสาม นะคะ นี่ค่ะ สีดำ มานี่คือแบบว่า มาได้ประมาณ สองสาม วันแล้ว แต่พลอยรีบเอามารีวิวก่อน ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะคะ คันนี้สีดำนะคะ เกียร์กระปุกนะคะ เดี๋ยวพลอยพาชมรอบคันนะคะ ว่าเขามีออปชั่นอะไรบ้างนะคะ นี่ค่ะสำหรับคันนี้ก็จะเป็นสีดำนะคะ สวยมากเลยนะคะ ลูกค้าอ่ะนี่ค่ะ สวยมากเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหารถ ห้า ที่นั่งนะคะ ผ่อนสบายสบายประมาณ หกพัน นะคะพลอยแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์เลยนะคะ อาชีพอะไรก็สามารถออกได้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีโลโก้ด้านหลังนะคะ เป็นเครื่อง พันห้า ตัว E นะคะสำหรับคันนี้นะคะ สีดำนะคะอ่ะเดี๋ยวไปชมภายในนะคะ ว่าคันนี้เขามีออปชันอะไรกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็จะเป็นกระจกไฟฟ้านะคะ ลูกค้านี่ค่ะ เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ นี่คือเราทำความสะอาดเลยนะคะ มีแอร์แบ็กนิรภัยคู่หน้านะคะ มีวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะคะคันนี้ นี่ค่ะ มีแอร์ด้วยนะคะ สวยกิบเลยนะคะคันนี้สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหารถ ห้า ที่นั่งนะคะ ผ่อนสบายๆนะคะ คันนี้นะคะ ราคาตั้งขายเพียงแค่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นเกียร์กระปุกนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คนซื้อเครดิตดีฟรีดาวน์เลยนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน นะคะ เดี๋ยวพลอยจะทิ้งรายละเอียดช่องทางการติดต่อไว้ให้นะคะ ปรึกษาสอบถามรายละเอียดพลอยเพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ